แดนเซอร์แกรมมี่ จำได้ แดนเซอร์แกรมมี่ทำแดนเซอร์คนนี้ได้
S สุดขั้วในแบบคุณ
ทุกท่านครับ และนี่คือประสบการณ์ความสุดขั้วครั้งใหม่จาก S ที่จะทำให้คุณเหนือกว่า เท่กว่ากับ S สุดขั้วในแบบคุณ และขอเสียงดังที่สุดต้อนรับนะครับ ตัวแทนความสุดขั้วพรีเซนเตอร์ทั้ง 3 คนของเราครับ คุณบี้สุกฤษฎิ์ตัวแทนความเท่สุดขั้ว คุณโตโน่ภาคินครับตัวแทนความสนุกสุดขั้วครับ